สวัสดีสวัสดีพบกับ The Skinwalker อ่านได้ไงวะนี่เป็นเกมผีนะครับผมที่ผมไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆผมเพ้อมืดไวมาก แล้วจะจุดไฟยังไงครับ เอาแหละ เอาชีวิตรอดมาถึง ยังไม่รู้นะครับว่าเกมนี้เป็นไง เราจะค้นพบไปด้วยกันนะครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะครับ เปิดไฟไม่ได้ เสียงมาจากทางนั้น ไงดีวะ ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเลยมืดก็มืดเพื่อนเปิดไฟฉายไง ทำไมเราเปิดไฟฉายไม่เป็น กูเปิดไฟฉายไม่เป็น เอาละวะ งั้นไปกับเพื่อนแล้วกันนะ ได้ยินเสียงอะไรไหมเพื่อน ฉันว่านะมันเป็นเสียงอะไรที่ เราไม่น่าเข้าไปหาเสียงมาเลยนะ แต่ทำไมนายมุ่งหน้าไปทางนั้น เอ้ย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 อะไรอะไร ฮัลโหล มันคืออะไรก่อน คุณได้รับ15เหรียญเอาไปทำอะไรก่อน ต้องปิดไฟฉายดิ เปิดก่อน เปิดก่อน กูมืด กูมืดเพื่อน เอาละวะ เจอบ้านเพื่อจะเข้าไปไหม มันต้องใช้กุญแจป่ะ เฮ้ย safe house เอาแล้ว เรามี safe house เราอยู่ตรงนี้เราจะปลอดภัย อ๋อ มันเปิดไฟฉายอย่างนี้นี่เอง ไอ้หยา เฮ้ยเฮ้ย เปิดแล้ว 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 เพื่อน เพื่อน มันเปิดแล้ว อ๋อ อ๋อ มันเข้ามาทางนี้นี่มา safe house อยู่นี่นี่ให้ตื่นเช้าเลยดีไหม9วงกลมแล้วก็9คืออะไร จำไว้นะทุกคน จำไว้นะ จำไว้นะ โอเคไหม เผื่อมันจะมีปริศนาอะไรให้เรา แก้ไขนะครับ เอาแล้ว ไฟ ไฟไอ้เหี้ยไม่ เชี่ยอะไรวะ ไฟดับ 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 เอาแล้วว่าแดง แดงเลยว่ะ ท้องฟ้าแดง เพื่อน เราว่าเราควรเข้าบ้าน safe house ดีไหม เรามาอย่างงี้มันไม่ดีนะ เราจะออกมาเดินโกยๆอย่างนี้จริงๆเหรอเพื่อน โอ้โห ขนาดปิดไฟฉายก็ยังมองเห็น เพื่อน เราว่าเราไม่น่าจะปลอดภัยแล้วเพื่อน เรากลับไปดีไหมเพื่อน เพื่อน ไม่ฟังกูเลย เดินอย่างเดียว แล้วก็เดินไปหาเสียงที่มันมีเสียงอะไรข้างหน้านะ มันมีเสียงอะไรข้างหน้านะมันจะเดินไปทำไมเพื่อน ถอยออกมาดิ ถอยออกมา กูก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวอีกเฮ้ย กับดักกับดัก เกือบโดนแล้วเมื่อกี้เนี่ย เกือบมองไม่ดู เพื่อนอย่าเดินไปทางนั้นดิ มันเสียงอยู่ทางนั้นแหละ มันมีเสียงอะไรแปลกๆนะเพื่อน จริงๆเสียงมาทางนั้นจริงๆ เฮ้ย รอด้วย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  รอด้วยรอด้วย เอาแล้ววะบิ๊กบอสตุยไปแล้ว เพื่อนเราตุยไปอีกคนแล้วนะ เฮ้ยรอด้วยรอด้วย เฮ้ยโอ้โห โอ้ยกูตกใจ ไปเพื่อนขึ้นไปขึ้นไป กับดักใช่ไหมเนี่ยระเบิดใช่ไหมไม่ เออขึ้นไปขึ้นไป เอาละ เอาละหอดูอะไรนะ หอดูดาวหอส่องหอ ป้อมปราการป้อมปราการใช่8สามเหลี่ยมเอาเหรอเราเจออะไรอีกแล้ว เราเจอ9เป็นวงกลมใช่ไหม8เป็นสามเหลี่ยม เอาละเฮ้ยเอาเพื่อนกูหาย เพื่อน มันอ๋อไม่มีอะไรใช่ปะ นี่ไง8สามเหลี่ยมจำไว้นะจำไว้ทุกคนจำไว้นะ จำไว้นะจำไว้นะ เอ้ยผ่านไปแล้วว่ะ ผ่านตอนกลางคืนไปแล้วทุกคน เอาแล้วเราปลอดภัยแล้ว แต่เสียงเชี่ยอะไรไม่รู้นะดังมากโอเคดับไปแล้ว เหยียบนี่จะเป็นอะไรไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย ขอซื้อของเลยครับผม ขายอะไรบ้างครับ ลูกปืนเฮ้ย ลูกปืนเว้ย เฮ้ย night vision night vision เรามีกี่บาทวะเนี่ย เรามีกี่เหรียญเรามีกี่บาทซื้อได้ไหม ไม่ได้วะเอาลูกปืนไปแล้วกันนะ เอามาทำอะไร วะ เอาแล้ว เอาแล้ว แต่เสียงนี่คือ ดังมาก ไปเพื่อนเดินนำไป เฮ้ยเรามีเพื่อนเยอะว่ะทางนี้ แล้วเพื่อนกูคือเดินแบบเดินเป็นแถวไปเลยนะ เดินเป็นแถวไปเลยทุกคน เดี๋ยวจะเฝ้าหลังให้เองเพื่อน มาเลย นำหน้าไป ไปแล้วรอด้วยรอด้วยรอด้วย อยู่ด้วยกันปลอดภัยนะ อยู่ด้วยกันรู้สึกปลอดภัยกว่า นะฮะ เราเจอบ้านอีกแล้ว safe house แน่นอน อันแน่ safe house นะครับ เปิดไฟเสีย อ้าว มืด โอเค ไอเอ้ย เอาเพื่อนเอา เพื่อน เอาเพื่อนเพื่อนโอ้ยเพื่อนเพื่อนหายเพื่อนหาย รอด้วยรอด้วยรอด้วย รอด้วยดิเออ เอาฉี่ ชิดชิดชิดอ๋อ แค่มาทักทายเฉยเขาแค่มาทักทายเฉย เอาแล้วลอดได้ is ดุย โหลด is ดุยไปแล้ว เขาได้ดุยไปแล้วทุกคนเขาได้ดุยไปแล้ว โอเคเราจะตาม เสาไฟไปนะฮะ เดินนำหน้าแล้วตอนนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มืดเกิน ไฟฉายอะไรวะเนี่ย เอ้าบ้านหลังเดิมนี่หว่า เพื่อนมันเอ้าเพื่อนหาย เฮ้ยเพื่อน ทิ้งกูอีกเลย เอ้ยแสงอะไรแสงอะไรนั้น ไม่ใช่แสงนี่หว่า โอ้ รอดอีกคืนแล้ว เดี๋ยวนะ แล้วมันทำไม แล้วเพื่อนกูหายหมดเลย ไม่มีเพื่อนแล้ววะ ต้องเข้าไปดูคนเดียว อย่างเงาเงา ฮัลโหล เข้ามาที่บ้านหลังที่หนึ่งนะฮะ ทำไมถึงเรียกว่าบ้านหลังที่หนึ่งวะเนี่ย แสดงว่ามีหลายบ้านใช่ไหมนะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม โอ้ ขั้นแรกเราต้องสำรวจนะครับ ดูกล่องดูกล่องห้องน้ำ มีอะไรเป็น ปริศนาไหมเนี่ย มีอะไรถูกไหมเนี่ยอ๋อไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้เก็บไม่มีอะไรให้ อะไรเลย เปียโนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ตู้เย็น ไม่ใช่ตู้เย็นดิเครื่องซักผ้า washing machine นะจ๊ะเอาละ เอ๊ มันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆเนี่ย แล้วมันจะสร้างบ้านนี้มาทำไมวะเนี่ย เอาแล้ววะ เอาละวะมืดแล้ว อุ๊ย เอ้ยทะลุได้วะ อุ้ยบ้านอุ้ย อีก เสียงมันก็อันนี้เกิน ทำไมจู่ๆถึงเช้าไม่ได้งงมาก ใครมีไอเทมอะไรหรือเปล่าอุ้ยเอ้ยตกใจตกใจ ตกใจอะไรไม่รู้ เฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วอ๋อ เฮ้ยเชี่ย เสียงเชี่ยอะไรวะเนี่ยเสียงเชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเสียงเชี่ยอะไรวะเนี่ย เสียงอะไรเสียงอะไร จะไปรู้เลย ตามเสียงไปดีไหม ไม่ดีมั้ง โอ้ย เอาละวะ แล้วก็ บ้านหลังเดิมอีก เอาละวะ การไล่ล่าเกิดขึ้นแล้วครับ แล้ว safe house มัน safe ตรงไหนวะเนี่ย หลังบ้านนี่เปิดโล่ง อยู่ในนี้แล้วกันนะโอเคไหม ไม่ไปไหนแหละ อยู่ตรงนี้เลยแหละ ปิดไฟทุกคนปิดไฟปิดไฟ มันจะ เวลาตัวอะไรมามันจะไม่รู้ไง เออมันก็ไม่รู้ไงว่าเราอยู่ที่นี่ใช่ไหม เราอยู่ที่ความมืดมนอะไรอยู่งี้ยาวๆเลยใช่ไหม The Blood Moon ไอ้เชี่ยกูตก เหลือสองคนแล้ว ก็เท่าคุณอยู่คนเดียวเลยดิ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วเพื่อน ดีนะ ดีนะกูเปิดอ่าน ไม่งั้นเราตกใจหนักกว่านี้ ไม่อยู่แล้วไปแล้ว